โอเคนะครับฝากถึง GM ชอบกินปลาเค็มนะครับ เจอโปรนะครับ ให้เลยแบนแม่งด้วยนะครับ ไอหานี่นะครับ คือโปรนะครับ เดี๋ยวคอยดูพลังของแม่งครับ เมื่อกี้แม่งฟันทีเดียวนะครับถังแก๊สระเบิดนะมันโหดมากนะครับ ไม่ได้ลองนะครับ ฟังผมนะครับ นี่เดี๋ยวคอยดูครับมันจิ้มทีนะครับเละครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับคอยดูนะครับดี ดีนะไม่แทงแล้วไอ้ครับดูข้างบนนะครับ มุมขวามือบนนะแม่งแทงโคตรโหดแทงทีเดียวตายเนี่ย ไม่โดนนะ ไม่นะโหโหดมากนะแทงไม่โดนไม้ยังหักนะกระจกอีกฝั่งหนึ่งแตกเลยนะ <laughs> โหดมากเลยนะครับบอกแล้วเขาโหดนะ <laughs> นี่นะครับดูประตูดูตัวน้องเปรมเมื่อกี้อีกฝั่งนึงเป็นแบบ คนที่เก่งมากนะ มองด้วยแน่ๆเลยมึงอยู่ไกลขนาดนั้นมองเห็นไอ้เลยชิบหายเลยนะครับ โอเค ผมเปิดไอดีใหม่ลองเอามาแบบเผื่อเจอโปร ไอดีใหม่ผมเอามาเปิดเผื่อเจอโปรเหี้ยเลยเว้ยแม่งดีสัตว์ โอ้ยเหี้ยได้โคตรเยอะเลย4,000ไอ้เหี้ย ใช้ทั้งชาติก็ไม่หมดนะ เปิดรหัสใหม่เนี่ยลองโปรอะลองโปรอะพูดจริงมั้งโปรจริงหายวับไปกับตา <laughs> โดนแบนไปแล้วแม่ง ถุย นะครับโอเคแล้วก็จะมาหาเซิร์ฟเล่นกันอุ้ยมาแค่แจ้งโปรแค่นี้เนี่ย นาแจ๊นาแจ๊สายแจ๊นาแจ๊หายไปไหนนาแจ๊แฮ่แฮ่ <coughs> โอเคนะครับ ไปละอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยบาย